อเอร์เช่ด้วยได้รับเฟอร์เช่แล้วก็คุณตันใจดีมากเป็นมิตรเป็นมิตรน่ารักมาก ผู้โชคดีงวดที่35นะครับเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีทองคำมูลค่า1ล้านบาทชื่อชื่อป้าตุยต๋ยป้าตุ๋ยอยู่ไหมครับป้าตุยต๋ยมาล<า>ีายังครับมาล<า>อยังรออยู่นานแล้วป้าปตุ๋ยอย่ครับใช่หรือเปล่าเนี <laughs> ่ย <laughs> <laughs> ใช่ค่ะชื่อ ป้าตุ๋ยค่ะจินีรักบรรจงทรัพย์ค่ะเป็นคนที่กาญจนบุรีใช่ค่ะแล้วเราขอรู้ว่าพอจ่ายกองนะครับจอาจกทองกันนะครับตื่นเลยนี่อ๋อนี่ไงอวลูกค้าชอชิตันลูกค้านที่เคยส่งรหัสนะครับจะได้ S m S ประกาศผลรวยเพี้ยงกวันที่สามสิบ่35รบกวนหยิบออกมาเป็นสักขีพยานนะครับตรวจสอบฝานะครับมีธุรกิจร้านอาหารกับที่พักค่ะ หมูบ้านนิตองค่ะที่ไหนอะตำบลปีล็อกค่ะทองผาภูมิค่ะอ๋อเป็นเจ้าของนิสสอด้วยใช่ค่ะก็รวยอยู่แล้วครับก็ก็พอมีนะสุดทีผมอยากให้ลูกชายมาด้วยอ่ะโทรเรียกลูกชายมาด้วยไหมกันลูกไมวบอกไม่มาที่บอกเฝ้าหมาอยู่เข้าหมาทึ้งหมาแล้วทิ้งหมาเาอะไครับ ฝ่ายเย็นๆค่ะไม่ดื no? <c oughs> 8 8่มตอนไหนฮะเวลาดื่มดื่มตอนไหนฮะอ๋อกระหายเมื่อไหร่ก็ดื่มเลยร้อนๆร้อนเป็ดๆต้องสู้ด้วยเย็นๆค่ะเย็นๆนะฮะเงีอันนี้อันนี้เป็นลูกชายหรือเปล่าค่ะพร้อมนะครับพอนน้านะครับแปดสองเก้าแปดแปดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกค่ะถูกต้องไหมครับถูกต้องค่ะได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท ล้าานบที่เลยมาแล้วทองคำมริขั้งหนึ่งล้านบาทจากอีชิตันขอแสดงความยินดีกับป้าตว๋ทลอยทรงหมาข้าไปะครับหมาข้าไปจริงอ่ะหมาจะข้าไปแม่ทองหมาข้าไปนี่อดเลยนะ ใจมากค่ะทางแล้เมื่อทราบลบกสังว่าเป็นคุณตันก็ถามว่าชื่ออะไรก็ตุ๋ยค่ะก็บอกว่าอยู่ที่ไหนบบอยู่เมืองกาญบะตุ๋ยทำอะไรบอกบตุ๋ยมีร้านอาหารจะมีรีสอร์ท้ะตุ๋ยก็บอกเอ้คุณตันก็บอกว่าให้ผมพักฟรีสักคืนหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวบะตุ๋ยจะได้เงินล้านบอกไม่ได้หรอกจะเอามาจากไหนเงินล้าน เราไม่เชื่อแล้วก็คุยคุยคุยกันไปคุยมาก็คุณตันบอกว่ารู้จักคุณตันไหมบอกคุณตันไหนอิจิตันบอกอ๋อคุณตันก็เลยแสดงความยินดีว่าให้ต่อรหัสก่อนค่ะมนตื่นเต้นมากเลยยังไม่รู้เลยว่าจะไปทําอะไรรู้ค่ะสามีรู้ลูกชายรู้ค่ะ คุณถึงคุมันด้วยค่ะแต่คุณป้าตุ้ยแหะทานน้ำเย็น,นๆตลอดเวลาหิวก็หายร้อนขึ้นมาก็ทานค่ะ